เปิด เปิดหมดเลยสิ แล้วปิดปิดอย่างนายจอยมาบ่ เอ้ยนายจอย โนคอมเมนต์บ่ ถ้าถ้าเปิดตัวหนึ่งเนาะย่างย่างย่างดึงเอาย่างมา
เช้านี้ที่อิสราเอลครับพี่น้อง ท้องฟ้าสีเป็นสีส้มๆไหมครับ งามงามโอ้ย ตอนนี้อิสราเอลเขากับหกโมงกว่าครับ นี่แหละครับ กับไร่สตรอเบอรี่ของเรา สวยงามครับ เบิ่งท้องฟ้าด้วยครับพี่น้อง
ถามผู้ใดเขาก็ว่าจะเฮ็ดงานจังมื้อ
ฟ้าสีทอง
สี่เสา
นี่แหละครับ งามบ่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
สี่เสาแหมก็สิเฮ็ดงานยี่สิบสี่
โอน หกโมงกว่าครับหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง แต่ท้องฟ้างามครับกิริ